สวัสดีครับ ผมหนุ่มยุทธนา ฉิมบุญนะครับ เป็นผู้จัดสร้างเพจพระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้ม วัดสามงาม จังหวัดนครปฐมนะครับ ในเพจผมพระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มนะครับ ก็ มีอาจจะไม่ครบทุกรุ่นนะครับ ก็ มีเหลือเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็ ขายไปนะครับ ถ้าอันไหนที่ผมถูกใจผมก็จะเช่ามาเผยแพร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นที่ดูง่ายและคมชัดนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บสภาพสวยๆไว้นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ แต่ละองค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าแดงนะครับของหลวงปู่แย้ม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าวางรองกุมารนะหิ้งนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เน้นคมๆชัดๆไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดเงินนะครับนี่ ด้านหลังฝังตะกรุดเงิน นะครับ ขอบคุณครับ ใครอยากศึกษาก็เข้าไปในเพจได้นะครับ